กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน อยู่กับช่อง AGZ Studio ครับผม วันนี้ก็มาเล่น Identity V กับ GUYZA Channel นั่นเองนะครับ
เย้
เปิดตัวหน่อย
โอเค
เปิดตัวหน่อย
ตัวอะไรอ่ะ ก็รู้ๆกันอยู่อะครับ ว่าผมคนเดิมก็หล่ออยู่แล้วเก่งด้วย
วันนี้จะมาเล่นโหมดเทวดามั่งนะครับผม
รู้อยู่
ก็เริ่มกันเลยดีกว่า
ไปลุยกันเลยครับ
ตานี้ต้องชนะ
ตอนนี้เราต้องชนะเพราะเราชนะมาทุกตาแล้ว
ทุย
เราต้องชนะสักตาบ้างแล้ว
ผมก็ไม่รู้จะมีตัวอะไรให้ผมเล่นได้บ้างแล้ว เล่นทุกตัวแล้ว
ผมอยู่ตอนนี้ผมเล่นเก่งครับนักโทษ
เล่นนี้ เอาไปยิงปืนปังปังปัง เล่นไม่เป็นหรอครับ
ไปลุย
แต่ ช่อง AGZ Studio กับ AGZ Studio คือผู้ทำคนเดียวกันนะครับ แค่มาคนละบัญชีก็เลย ตั้งชื่อช่องให้มันคล้ายๆกันนะครับ กายซ่าก็เพื่อลบคลิปแล้วก็ลงใหม่นะครับ เป็น intro ครับผม
โทฝากไปกดติดตาม intro ด้วยนะครับ intro ไกด์ค่ะ
กายซ่า Channel โอเคก็อยู่กับด่านความทรงจำของรีโอนะ ครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงกายซ่าดังๆหน่อย โอเค เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยิน
เจอหนึ่งเครื่องแล้วครับเจอหนึ่งเครื่องแล้วครับ
โอเคครับ
พร้อมจะปั่นแต่ดูก่อน
โอเคครับ
เฮ้ยนั่นมีคนปั่นอยู่ใช่เขาปั่นหรือเปล่าครับ
เปล่า ผมปั่น เครื่องนี้ไง อ้าว เครื่องเดียวกันด้วย
เดียวกันด้วยเดี๋ยวเชื่อมเครื่องก่อน
ดีมาก ดีมาก
เชื่อมอย่างใจครับผมบอกเลย
อุ้ยขอโทษทีครับ ผมกดผิด โอ้เครื่องนู้นปั่นอย่างไว
เชื่อมอย่างใจครับผมบอก
เครื่องนู้นขึ้นอย่างไวอะครับ
เครื่องนู้น ผมสายปั่นอยู่แล้วขอให้ฆาตกร
อุ้ยกด ผิดอีกแล้ว
จับจ่าแล้วกัน
จากอุ้ยฆาตกร
ไม่นะ ตัวเธอผิดแล้วเหรอ เนี่ยนะจุ๊ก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 ใส่จุ๊กใส่จุ๊ก
ตูม ยิงปืนอัดหน้ามาแล้ว วิ่ง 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 เก็บรองเท้านิดนึง
โอ้มันเห็น เห็น
คุณทำอะไรของคุณ
เอาไปขังตัวเอง ล้มไม้ขังตัวเอง
ผมอุตส่าห์ยิงปืนไปให้นัดหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย คุณอย่าล่อมาทางเครื่องปั่นไฟนะ ผมอยู่ เดี๋ยวผมไปปั่นเครื่องเดิมก่อน โอเค
ปังเรียบร้อยลบไม้ใส่ฆาตกรอัดหน้าเลย
เดี๋ยวผมไปช่วยเองครับ เอาอยู่ไหนกันล่ะครับนี่ โอ้ผมเห็นแล้ว
นี่ครับผม วันนี้บล็อกให้หน่อยครับ
ฆาตกรไม่เห็นแล้วฆาตกรไม่เห็นแล้วฆาตกรไม่เห็นก็บ้าแล้ว วิ่งจู้ให้ หาที่หลบพยายามหาที่หลบครับ
ก็บ้าแล้วครับ
พยายามหาที่หลบ วิ่งมาตรงแผงไม้ครับ
ไม่มีแล้ว
วิ่งไปตรงแผงไม้ครับ แล้วก็ล้มนายค่ะ ไม่ครับผม อ้าว <laughs> สวยแล้วครับผมวิ่งแล้วครับ
ไปเลยไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงผม
เดี๋ยวผมไปหาหีบก่อน
เปิด ทุกคนลาก่อนเนาะ
ทำไมคุณล้มตั้งแต่ต้นเกม
ฆาตกรเฝ้าเดี๋ยวครับทุกคนส่งมาทุกตาเจอฆาตกรเฝ้าทุกตาแต่ตานี้อาจจะไม่เฝ้านะครับทุกคนเฮ้ยฆาตกรไม่เฝ้า
<laughs> โอ้ไปเฝ้าเลยงานหยาบเลยครับ เอาไงดีต้องเปิดกล่อง เปิดกล่อง
อ้าวแล้วเพื่อนก็ไม่ช่วยล่ะอ้าว
เราไม่มีอะไรจะไปช่วยคุณได้
เพื่อนเดินหาผมแล้วเพื่อนก็ไม่ช่วยครับทุกคน
ผมไม่มีอะไรจะไป
เพื่อนแบบ
ผมไม่มี
ปั่นไฟอยู่ตรงโน้นนะเห็นไหมครับทุกคน
อะไรจะช่วยคุณ ผมหาของอยู่
โอ้
เอาเดี๋ยววิ่ง
ไม่มีฆาตกรอยู่ตรงผมครับ
โอเค โอเคเดี๋ยววิ่งไป
ฆาตกร มันไปล่าคนอื่นครับ
โอเคครับ เดี๋ยววิ่งไปครับพยายามวิ่งไปอยู่ ไม่รู้จะทันไหม
นักเต้นชอบสวย
อ้าวโอเคงั้น
โหและตั้งแต่แรกก็ไม่ชุบเนาะเพิ่งมาชุบตอนนี้
โอเค น่าจะเป็นบอทหรือเปล่า อุ้ย เชื่อมเครื่องอันไหนนั่นนี่ ไม่ให้เพื่อนฮิวก่อนล่ะ เดี๋ยวก็ลอง
เพื่อนไม่ยอมฮิวครับผมเพื่อนเอาแต่ปั่นผมก็ช่วยเพื่อนปั่น
เดี๋ยวก็ล้มอีกรอบนึงอะ เครื่องที่โอนข้อมูลนี่มีคนปั่นอยู่ปะ
ผมโดนอีกรอบนึง อันนี้แหละ ไม่มี
โอนมาเครื่องผมดิ
ไม่พอละตัวผมเสร็จละ
โอเค อุ้ย เจ๊งอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหนอย่าล่อมาหาผมนะ
เราวิ่งไปครับ
เพื่อนกำลังหิวผมอยู่
เดี๋ยวเราวิ่งไปหา
อย่า
<coughs> ส่งข้อความหน่อย
ใจเย็น ส่งข้อความเหรอ
อยู่แถวนู้นแน่เลย
เดี๋ยวหาเครื่องก่อน เดี๋ยว
เจอแล้วเจอแล้ว
พาใครมาวะนั่นน่ะ
ไม่นะ อ่ะเชื่อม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  เชื่อมเครื่องไหนล่ะนี่
เครื่องนู้นเครื่องนู้นครับทุกคนไปเลยทุกคนบุกไปเครื่องนั้นกันฆาตกรก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิงปิงปิง
ลุกใส่ฆาตกรกันสี่คนอ่ะเดินวนๆฆาตกรไม่รู้จะตีใคร
ใช่เหรอ
แล้ว
<coughs>
ปั่นไปเอาเครื่องนี้เคยปั่นอยู่นะ
มีคนปั่น
เครื่องนู้นไม่มีคน
ไม่มีคนปั่น โอนข้อมูลไปสักนิดนึงก็ได้นะ โอ้ให้มันขึ้นสักนิดนึง
นิดนิดหน่อยหน่อย
บาทเป็น48เลย ทันอยู่แล้วเครื่องนู้นอ่ะ
นี่ไง
อย่าปา
นี่ไง เป็นการเล่นกับเพื่อนนะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไป หายเครื่องนึง
เครื่องเครื่องเดียว ไปเครื่องนั้นเครื่องนั้น
ไปวิ่งไป
ไม่รู้ว่าเครื่องนะแต่เราวิ่งไปก่อนนะไม่รู้ว่าเพื่อนปั่นอยู่เครื่องไหนนะครับทุกคน
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ไปเครื่องซ้ายมาอยู่ใกล้ดิ เครื่องไหนอยู่ใกล้เครื่องขวาอยู่ใกล้กว่า
คือขวาใกล้กว่า
โอ้ยแต่ตอนนี้ปิง
ตอนนี้พวกเราอาจจะชนะก็ได้นะ
ร้อน ไปไปลุยเลยเพื่อน
เอ้ยขอเปิดหีบก่อนขอเปิดหีบก่อนแป๊บนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดิ
เดี๋ยวดู เครื่องปั่นอยู่เครื่องไหนเพื่อนปั่นอีกเครื่องนึงอยู่
โอเคครับ
เครื่องที่เขาเชื่อมนะมั้ง แล้วก็ปั่นกันเลย
ของที่ อู้ได้ผู้กัน เอาไว้สร้างร่างปลอม
เต็มตัวหาประตู
เครื่องใกล้เสร็จยัง
เล่นเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
ไปมาช่วยปั่น ประตูอยู่แถวนี้แหละ โอ้โหประตูโอ้โหอยู่ตรงนู้นเอาไปตรงนู้นแล้วกันเอาประตูนู้น
โหแถวนี้ ซ้ายหรือขวาไปขวาดีกว่าฆาตกรอยู่ซ้าย
เออใช่ อยู่ไปที่เดียวกับผมไหมนี่
ไม่รู้ครับตอนนี้ผมไปขวาแล้ว
ก็น่าจะที่เดียวกัน
ที่เดียวกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมผมไม่เห็นคุณเลยอ่ะ
เอาคุณวินอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังอ่ะอ้าวนักเต้นหญิงลบไปแล้ว คุณควรจะช่วยไหม
อ้าวผมเห็นคุณแล้วไงอ้าวประตูนี้เปิดแล้วนี่
คุณควรจะไปช่วยไหม คุณควรจะไปช่วยไหม
อ้าว
ควรไปช่วยไหม
คิดว่าช่วยไหวไหม
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ต้องขอโทษเพื่อนนะคะเพราะว่า
ต้องมายืน คุณนี่แหละ
ถ้าเกิดไปช่วยอาจจะแพ้ได้นะ
นะ
ก็เอาชนะดีกว่านะก็ เล่นหน่อยแล้ว
โดนเพื่อนด้วย
สร้างร่างปลอมไปออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังได้ไหมไปลุย กดกระโดดอื้อหง ไปเลย
เย่
เรียบร้อย
ชนะแล้ว
ต้องเพื่อนด้วย
ก็ชนะแล้วนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ขอบคุณลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง AGZ Studio AGZ Studio แล้วก็แขกรับเชิญของเรากายซ่า Channel นะครับก็อย่าลืมไปกดให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ